สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็มาเตือน เอฟ ซี นะครับที่ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยพนาตุงเดินเรื่องให้เกี่ยวกับอะไรเงินแม่ไม้มรดกทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศอ่าเรื่องนี้เรามาพูดคุยกันว่าทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศที่เราเดินเรื่องให้ แล้วได้ไปแล้วเงินเนี่ยได้ไปแล้วงานจบแล้ววันนี้นะครับ ลูกค้าโทรมา แล้วบอกว่าคุณชัยคะอืมเช็คเสียงหน่อยนะเป็นไงโอเคไหมทุกคนฟังแล้วชัดเจนเนาะ บอกคุณชัยคะ ขอความกรุณาให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหม นะครับผม แป๊บหนึ่ง ฮะ ให้คุณชัยช่วยเหลือเรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับ นะครับ เงิน ที่ทางบริษัทของเราเดินเรื่องให้ เป็นเงินทรัพย์สินเงินทองจากสามี ที่อยู่ประเทศต่างประเทศนะครับผมที่เราเดินเรื่องให้ และเงินแม่ไม้ต่างๆตอนนี้อยากให้คุณชัยเดินเรื่องเอาเงินแม่ไม้เป็นเงินก้อนได้ไหม นะครับผม ปัญหาคือว่า เอฟ ซี ฟังนะ ฟังใน เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์นะปัญหาคือว่าทางเราเดินเรื่องให้แล้วจบไปแล้ว นะครับ สามเดือนที่แล้ว สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือน ได้เงินมากกว่าสิบกว่าล้านบาท เออได้เงินมากกว่าสิบกว่าล้านบาทที่ทางบริษัทเรานะครับเดินเรื่องให้หมดแล้วทนายความที่อยู่ต่างประเทศ นะครับเดินเรื่องหมดแล้วประเทศเยอรมนีนะ เดินหมดแล้ว จบทุกอย่างหมดแล้วเงินได้แล้วสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านได้ไปแล้ว นะครับสามเดือนกว่าที่แล้วได้ไปแล้วดีใจมากโอ้ฉันได้เงินนะดีใจจังเลยดีทุกอย่างได้เงินดีมาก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 ดีใจ สามเดือนผ่านไปโทรมาหาคุณชัยคุณชัยคะ เงินหมดแล้วค่ะเอ้ย เงินตั้งสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านภายในสามเดือนหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือ ผมถามว่าคุณพี่ทางเราเตือนแล้วนะว่าอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายหรือไปอวดคนอื่นว่ารวยหรือตัวเองไม่มีจะกินสมัยก่อนผมต้องออกเงินให้คุณพี่ก่อนทุกอย่างหมดเลยผมต้องช่วยเหลือคุณพี่หมดเลยทุกอย่าง เงินจะไม่มีกินข้าวผมก็โอนให้พอได้เงินมาสิบกว่าล้าน นะครับเกือบยี่สิบล้านเกลี้ยงเลย ทำไมใช้เงินเก่งขนาดนี้ เหมือนคนอ่าพ่อค้าขายส้มตำนะครับหน้าปั๊มนะครับผมเขายังเก็บเงินได้แต่บางคนใช้เงินไม่เป็นให้ญาติพี่น้อง ให้คนนี้ไปซื้อบ้านให้คนนี้นะครับผม ไปทำนู่นให้แม่ทำให้แม่ดีแล้วให้ญาติพี่น้องที่เป็นหนี้สินหมดเลยตัวเองจะไม่มีกินข้าวแล้ว เงินก็ไม่พอผลสุดท้ายไปออกรถให้เขาทำไมออกทำไมเอกสารที่ผมทำงานคุณสงสารผมไหม คุณน่ะสงสารผมไหมผมอุตส่าห์เดินเรื่องให้ทนงทนายจัดการให้ได้รับเงินแม่ไม้ได้อะไรทุกอย่างผลสุดท้าย ไม่มีค่าเลยเพราะอะไร ทำไมคุณไม่รู้จักรักษาเงินสิบกว่าล้านดูคนอื่นน่ะเขาได้เงินแม่ไม้ประมาณสองสามหมื่นบางคนสี่ห้าหมื่นเขาเก็บแล้วเก็บอีกแต่คนสิบสี่ล้านน่ะเอ่อเกือบยี่สิบล้านแป๊บนึงหมดแล้วเหรอ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจคนแบบนี้ ผมเตือนตลอดเวลาว่า คุณพี่ได้รับเงินแล้วนะ ใช้ให้คุ้มค่าหมายความเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตตัวเองก็อายุมากแล้ว ไม่ใช่ว่าไปช่วยญาติพี่น้องช่วยไปหาพระแสงอะไรญาติพี่น้องอ่ะมันมีมือเท้าหากินเองหาแดกเองอะไรต้องไปช่วยเขาเขาเป็นน้องครับคุณชัยน้องก็ส่งน้องอ่ะคุณมีเงินอ่ะน้องมาปุ๊บพี่ครับผมผมมีติดหนี้อยู่ครับพี่ช่วยผมด้วยได้ไหมแล้วตอนนี้เป็นไงล่ะ คุณชัยเงินไม่เหลือแล้วคุณชัยหมดแล้วสิบล้านโอ้ เอฟ ซี คิดยังไงล่ะ กว่าจะได้เงินน่ะสามีเขาเสียชีวิตไปน่ะ เราเดินเรื่องมรดกทุกอย่างให้จนเมียคนไทยที่อยู่ประเทศไทยได้รับไปสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้าน ภายในสามเดือนเกลี้ยงเลย เหลืออะไรล่ะ เงินไม่ไม่ก็เหลือนิดเดียวตอนนี้โทรมาหาบอกบอกว่าคุณชัยคะ อยากได้เงินก้อนได้ไหม ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยได้เงินก้อนเป็นเงินไม่ไม่เงินก้อนได้ไหมนะครับสวัสดีครับคุณชัยและทีมงานสวัสดีครับ เออไม่ได้นะ เก็บเงินได้ดีเงินแม่ไม้ก็มีอยู่แล้วแต่ผมไม่เข้าใจทำไมสาวไทยคนไทยบางคนมีเงินนิดเดียวมันต้องใช้ต้องจ่ายให้หมดเลยเหรอ ทำไมไม่เก็บให้ตัวเอง คนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องเงินกัน ธุรกิจก็ไม่ดีตอนนี้ประเทศไทย เขาเก็บเงินเก็บเงินเพื่ออนาคตแต่ควรไปช่วยน้องชาย นะครับ มันไปกู้หนี้ยืมสินมาคุณก็จ่ายให้หมดเลยนะ อ่าคุณก็ไปซื้อที่ดินอ่าอันนี้ดี นะบ้านมาปลูกให้แม่อันนี้ดีแต่ไอ้เรื่องญาติพี่น้องต่างๆนานาไม่ต้องยุ่งกับเขา บ้าหรือเปล่าสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านเกลี้ยงเลยสามเดือนน่ะ พอเงินหมดแล้วคุณชัยจะทำไงต่อกันเงินไม่เหลือแล้วอ่ะผมถามว่าทำอะไรกันก็น้องมีหลายคนก็ต้องให้มันค่ะเพื่อ เพื่ออะไรไปให้เขาทำไม ผลสุดท้ายตัวเองเจ็บเองไหม แม่ดูเขาไปดูแลแม่เขาไปไม่ใช่ฉันอดรวยว่ากูรวยเว้ยสิบกว่าล้านเกือบยี่สิบล้านกูรวยเว้ยเพื่ออะไร ผลสุดท้ายตัวเองอดไม่มีแล้วตอนนี้บอกคุณชายมันไม่พอใช้ค่ะเงินสมัยก่อนเงินเดือนไม่ถึงอ่าเก้าพันใช้ได้สมัยนี้สิบกว่าล้านใช้ไม่พอ บ้าเปล่า คนอื่นเขาเดือดร้อนกันเขาทำอาหารเช้ากินข้าวเขายังใช้ได้อยู่เลยเขายังประหยัดอยู่แต่ทำไมคนบางคนถึงมีเงินกว่าสิบกว่าล้านถึงยี่สิบล้านแป๊บเดียวสามเดือนเกลี้ยงเลยเพื่ออะไร อันนี้ผมเตือน เอฟ ซี นะผมเตือนหลายๆคนที่ดูไลฟ์สดผมนะผมด่าก็คือด่าผมว่าการทำงานของเราการทำงานของเราบริษัทเราช่วยเหลือคนไทยเต็มที่ทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีน้องซาร่าอยู่ประจำอยู่ที่นั่นเดินเรื่องทุกอย่างให้คน พอได้เงินปุ๊บ เป็นคุณนาย ใช้อ่ามึงเอาเท่าไหร่กูใช้เงินมึงเอาเท่าไหร่กูใช้เงินอ่าเงินซื้อนะน้องชายมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไร อ่าไปจำนองที่ดินนะอยากได้รถนะอ่ะซื้อให้อยากไอ้คนนี้ก็ซื้อให้ไอ้นี่ก็ซื้อให้เป็นครอบครัวใหญ่โอ้คนรักไก่คนรักมาก เพราะอะไรพี่สาวรวยผมบอกแล้วมีเงินฝรั่งก็จะมีจุดอยู่คือมีเงิน ไม่ต้องพูดเยอะ แต่นี่พูดเยอะผลจะท้าย เงินเกือบยี่สิบล้านหายเกลี้ยงเลยไม่เหลือคุณชัยคะตอนนี้ยังมีอีกไหมคะคุณชัยอ่าคุณชัยสามารถไปหาให้อีกไหมคะอ่าทรัพย์สินเงินทองของสามีที่ฉันจะมีอีกไหมคะจะบ้าหรือเปล่า คุณบ้าไปแล้ว คนทำงานเหนื่อยนะ กว่าจะได้เงินมาหาให้อ่ะ ทนายความก็สู้สู้เพื่อคุณมาหาผมร้องห่มร้องไห้คุณชัยช่วยได้เหรือไหมคะคุณชัยเนี่ยโอ้ตอนนี้กินแต่น้ำพริกค่ะโอ้น่าสงสารมาก นะครับอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับผมบอกโอเคผมช่วยเต็มที่นะพอได้เงินมาปุ๊บหน้ามือเป็นหลังตีน เออต้องพูดอย่างนี้นะผมเป็นคนตรงไปตรงมาคนบ้าอะไรถึงยี่สิบล้านเกลี้ยงเลย ไม่เข้าใจ เอฟ ซี ผมจะท้ายพวกมาหาผมว่าคุณชายคะเอ่อคุณชายหนูอยากได้เงินอีกมีอีกไหมคะสามีอีกไหมอีกไหมที่ต่างประเทศเงินเกือบยี่สิบล้านสามเดือนกว่าเกลี้ยงเลย ไม่เข้าใจ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรนะบอกแล้วแล้วยังไงต่อก็คุณก็ไปหาน้องชายสิขอคืนเงินสิอ๋อเขาบอกไม่ได้เป็นพี่น้องกันเขาไม่ได้เพราะว่าน้องชายก็ได้รถเก๋งไปสองคันแล้วก็บ้านอีกคันนึงเออบ้านอีกเอ่อหลังหนึ่งแล้วก็หลานอีกก็ซื้อนู่นซื้อโน้ตบุ๊กให้ซื้อแอปเปิลแอปเปิลให้ซื้อนู่นมือถืออย่างดีๆให้ คือ คุณไม่เคยลืมตัวเองคุณลืมตัวเองแล้วสมัยก่อนคุณจนมากตอนที่สามีคุณ คุณจนมากดูแลทุกสิ่งอย่างพอมีเงินระดับ สิบกว่าล้านปุ๊บเนี่ยคุณก็คิดว่าตัวเองเก่งมีเงินเยอะผลสุดท้ายประมาท ประมาทตัวเองที่ให้เงินเขาไปประมาทตัวเองทุกอย่างผลสุดท้ายเป็นไงบ้าง เอฟ ซี เป็นไงล่ะตอนนี้แง เงินไม่มีมีเหลือเงินไม่ไม่เงินไม่ไม่อยู่ประมาณเกิดทำเดือนเท่าไหร่สามหมื่นกว่าบาทมันก็พอนี่ผมบอกเตือนแล้วว่า ใช้เงินให้คุ้มค่าเก็บเงินให้คุ้มค่าเก็บไว้นะสิบกว่าล้านนะเกือบยี่สิบล้านเก็บไว้เพื่ออนาคต เลี้ยงตัวเองเลี้ยงแม่ตัวเองแต่นี่อะไร ญาติพี่น้องมาโหรุมกันหมดเลยผลสุดท้ายให้ ให้เงินคนนี้ไปให้คนนี้คนไปให้คนนี้ให้ให้ให้ทั้งตระกูลเลย แล้วผมถามเลยตระกูลคุณไม่มีมือเป็นเท้าเหรอหากินหาแดกกันเหรอต้องพูดอย่างนี้เลย เขาไม่มีมือเท้าเหรอที่มาหาเงินกันอ่ะเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้เหรอ เออ นี่คือคำถามผมอะต้องมาขอพี่สาวคนเดียวเหรอ ต้องมาขอพี่สาวคนเดียวพี่สาวครับผมขอเงินหน่อยพี่สาวครับผมขอเงินหน่อยพี่สาวครับผมขอเงินหน่อยแล้วพวกเขาไม่มีเงินเป็นเท้าหรอที่หาเงินเองมีลูกทำไมเลี้ยงลูกไม่ได้หรอ พอเอาเอาเมียได้แต่งงานแต่งงานได้นะครับผมแต่ทำไมเลี้ยงเลี้ยงไม่ได้เพราะอะไรผมไม่เข้าใจ เงินสิบกว่าล้านกับยี่สิบล้านเกลี้ยงสามเดือนกว่าบ้าเลย อันนี้ผมฝากเตือน เอฟ ซี หลายๆคนที่ดูผมอยู่นะ ผมฝากเตือนนะว่าข้อนี้ผมเตือนตลอดเวลาว่าถ้าจะมีนะครับผมให้มีเงินอ่ะให้อยู่เงียบๆไม่ต้องบอกใคร สวัสดีค่ะจริงๆกับพี่ บ้าอะไรเนี่ยเงินเนี่ยโอ้โห เงินประมาณสิบกับยี่สิบล้านเกลี้ยงมาสามเดือนครึ่งสุดยอดโทรมาหาผมคุณชัยคะ คุณชัยขาอยากจะปรึกษาค่ะมีเรื่องอะไรครับเงินหมดแล้วค่ะฮะ อะไรนะพูดอีกครั้งสิเงินที่ให้มาที่ได้มาจากมรดกของสามีหมดเกลี้ยงแล้วค่ะโอ้โห เอฟ ซี คิดยังไงอ่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยคิดยังไง ผมนะ คิดยังไงผมพูดคำเดียวว่า เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องผม ผมจบงานแล้ว เงินไม่มากก็ได้แล้วประมาณสามหมื่นกว่านิดๆนะครับใช้เงินไม่เป็น นี่คือปัญหา พอมีเงินเป็นระดับล้านล้านนะครับ นะหลายล้านนะสิบล้านถึงยี่สิบล้านแจกไปถ้วยละหน้ามันหนาได้ไงหน้ามันหนาไหมต้องให้คนนู้นคนนี้หรอป้าหรือเปล่าเก็บเงินไว้ตอนแก่ดีกว่าไหม เออ สวัสดีครับคุณชาย นิต้าจากเนเธอร์แลนด์ค่ะสวัสดีครับผม มันบ้าหรือเปล่าตอนนี้บอกคุณชายครับเออดี หนูจะมีอะไรไหมที่ประเทศเยอรมนีที่ สามีอีกมีอีกความโลภมาละอยากได้เงินอีกละบอกไม่มีแล้ว มันปิดมันจบคดีหมดแล้วทุกอย่างคุณได้เงินไปแล้วสวัสดีครับคุณชายและทีมงานคิดว่ามีเงินเยอะแล้วใช้เงินไม่เป็นก็คุณหนิงผมพูดตรงๆนะสมน้ำหน้า เท่านั้นแหละ จะให้ผมพูดยังไงอ่ะ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาบอกแล้วว่าเงินนี้ก้อนสุดท้ายนะแล้วคุณมีเงินแม่ไม้อีกนะเดือนสามหมื่นกว่ามันก็พอแล้ว สวัสดีครับคุณชัยเออเรื่องเงินนะมันร้อนเงินจริงไม่รู้จะเก็บออมไว้นะถูกต้อง แล้วไงต่อนะผลสุดท้ายเกลี้ยงเลยผมบอกคุณก็ไปหาน้องชายสิบอกขอคืนน้องชายบอกว่ามึงให้กูมาแล้วไม่ต้องคืน อยากได้ฟ้องเอาเออฟ้องได้นะจริงๆฟ้องได้นะถ้าคุณไม่มีเงินจริงฟ้องให้นะ นะครับผมแต่ปัญหาคือว่าคุณเนี่ยนะครับผมใจอ่อนมากเกินไปฝากเตือนนะ เอฟ ซี หลาย คนที่เป็นเมียฝรั่งอยู่ประเทศไทยแล้วให้บริษัทคุณชัยชัยปราต้องเดินเรื่องให้ให้เงินได้เงินระดับล้านล้านล้านเนี่ยนะครับหลายล้านหลายสิบล้านอ่ะเก็บไว้ให้ดีนะครับผมนะ อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเงินก็เหมือนคนหมาตัวหนึ่งค่ะถูกต้องครับสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับจบข่าวเงินหมดถูกต้อง เห็นด้วยคุณชัยก็ไม่ได้เงิน ไม่ใช้เงินไม่เป็นนะครับเชิญคุณชัย เอฟ ซี จากอเมริกาค่ะสวัสดีครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็ยังเซ็งอ่ะ กู้ทำงานไปตั้งนาน ทำงานเป็นเวลาปีปีอีกสองเดือน กว่าจะได้สู้ตัวนี้มาให้เพื่อให้เขาได้เงินมันลำบากนะ ใช้สามเดือนกว่าเกลี้ยงเลยไม่มีเงินเราก็ไม่อ่าไม่มีอ่า อะไรอ่าไม่พา อาอาอะไรอาศัยใครถูกต้องครับผม พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้ถูกต้องผมก็เหนื่อยกัน ปีอีกสองเดือนที่เราเดินเรื่องมากว่าจะงานจบอะสู้ทางทางญาติพี่น้องจนชนะเนี่ยกลับกลายว่า ไอ้เกือบยี่สิบล้านบาทเนี่ย ผมถามจริงๆนะคุณดูผมอยู่นะ คุณไม่อายตัวเองหรอ ตอนนี้คุณอายไหมคุณไม่มีเงินแล้วคุณเหลือแค่เงินแม่ไม้ยังดีนะ ยังดีนะได้เงินแม่ไม้ผมถามหน่อยแต่ถ้าไม่ได้เงินแม่ไม้ล่ะ ตอนนี้มึงเงินแม่ไม้คุ้มหัวคุณอยู่นะพูดแบบนี้เลยว่าสามหมื่นกว่าบาท แต่คุณผิดพลาดก็คือว่าคุณใช้เงินไม่เป็น คุณหน้าบางเกินไป พี่น้องคุณมารุมล้อมคุณคุณก็ให้หมด นี่คือเมียฝรั่งบางคนที่อะไร ใช้เงินไม่เป็น ผลสุดท้ายเป็นอะไรเป็นหมา ไม่มีเงินเขาจะเป็นหมาสำหรับเขาอยากได้มึงไปฟ้องเอาสิเอาแล้วนะเป็นไง เป็นไงล่ะ อยากได้เงินไปฟ้องเอาสิมึงอยากได้ไปฟ้องเลย ไม่มีเงินก็ไม่พึ่งพาอาศัยใครถูกต้องครับ เออ แล้วไงต่อล่ะ สวัสดีคุณพิมพ์สวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาครับ เงินเกือบยี่สิบล้านสามเดือนกว่าครึ่งเกลี้ยงเลยเหลือแต่เงินไม่ไม่และเขียนมาหาผมโทรหาผมว่าคุณชายครับมันสามารถเอาเงินเกษียณออกมาเป็นก้อนได้ไหมครับเพราะต้องการใช้เงินผมไม่ทำแล้ว ผมไม่ทำให้คุณ กว่าจะมีเงินกว่าจะติดตามเรื่องได้ มันยากเออถูกต้อง ถูกต้องครับผม ผม ผมไม่รับเรื่องคุณไม่เอาคุณเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็น นะครับคุณเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็นเงินเกือบยี่สิบล้านสามเดือนครึ่งจบเลยถ้าผมเดินเรื่องให้เอาเงินไม่มากของคุณไปเงินก้อนคุณไม่กินแล้วนะคุณกินหญ้าตอนนี้คุณกินหญ้าอย่างเดียวแล้วคุณไม่มีอะไรคุณจะเก็บของป่านะครับไม่มีเงินจะยาไส้คุณแล้วผมพูดตรงๆผมไม่ทำ ถ้าผมทำไป คุณจะไม่มีเงินเหลือจริง นะครับผมผมพูดจริงๆนะ ผมพูดจริงถ้าผมทำไปอ่ะ สำหรับคุณนะถ้าผมว่าผมเดินเรื่องให้เอาเงินก้อนมาให้คุณคุณจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว ในชีวิตนี้เพราะว่าคุณใช้เงินไม่เป็น เนี่ยคือปัญหา ลำบากนะตอนนี้พูดลำบาก ความที่เราช่วยน่ะ แล้วสามเดือนครึ่งเนี่ย เงินเก็บยี่สิบล้านคุณใช้ไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมเอาเงินของตัวเนี้ยผมสมมติผมทำได้อะเอาเงินไม่ไหม้ของคุณเป็นก้อนนึง แล้วคุณก็ใช้ไหมก็ใช้อีกผมไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าคุณติดการพนันหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าความจริงที่คุณพูดมาหรือเปล่านะ แต่เงินนี้เป็นก้อนสุดท้ายคุณและผมไม่ทำ ผมบอกไว้ก่อนผมไม่ทำว่าเอาเงินไม่ไหม้เป็นก้อนให้คุณผมไม่ทำจบ เท่านั้นนะถ้าผมทำนะ แต่กฎหมายคงไม่ได้อยู่แล้วนะ เอ็กซ์ ซี ของประเทศเยอรมนี นะถ้าผมทำนะ นะครับผมเป็นหมาผมไม่เอาผมอย่างน้อยคุณได้ได้กินสามหมื่นกว่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนดีกว่านะครับอันนี้ก็มาฝากเตือน เอฟ ซี ที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยบาร่าตุงนะครับผมก็เสียดายเนาะมีเงินเยอะแยะนะเกือบยี่สิบล้านนะครับกลับกลายว่าตอนนี้ก็เป็นหมาตัวหนึ่งแล้วก็คือว่าได้เงินเหลืออยู่ประมาณแค่สามหมื่นบาทต่อเดือน ก่อนหน้านั้นเยอะแยะคนมารุมล้อมเรื่องเยอะแยะมากมายว่าพี่สาวครับพี่สาวครับคนอื่นมาญาติพี่น้องมาหาเต็มเลยท่านตระกูลนะมาเต็มเลยแต่ตอนนี้ไม่มีเงินเริ่มเป็นหมานะครับก็ประมาณนี้ด้วยกันขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับติดตามบริษัทคุณชัยไทยบาราตุงนะครับวันนี้ก็มาอธิบายฟังว่าถ้ามีเงินแล้วเก็บไว้ให้ดีๆเพื่ออนาคตตัวเองนะครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีครับ